นางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยถึงประเด็นนี้ค่ะบอกว่าทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาขอความร่วมมือให้หน่วยงานต่างๆช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองโดยเฉพาะในช่วงใกล้เปิดเทอมภาคเรียนนี้ค่ะทางกรมการค้าภายในก็ได้จัดโครงการลดราคาชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียนอินเทอร์เน็ตเพื่อเตรียมพร้อมการเปิดเทอมของนักเรียนซึ่งสามารถซื้อสินค้าได้ที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการมีการลดราคาสูงสุดถึงร้อยละแปดสิบห้ามีทั้งหมดสิบเอ็ดหมวดด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแบบนักเรียนถุงเท้ารองเท้ากระเป๋านักเรียนตำราเรียนหนังสือเครื่องเขียนสื่อการเรียนการสอนอุปกรณ์ไฟฟ้าอุปกรณ์สำนักงานอินเทอร์เน็ตอุปกรณ์แพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็แบตเตอรี่ต่างๆค่ะทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารจากกรมการค้าภายในติดตามได้นะคะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ไอ ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า สาม ศูนย์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้มีการเพิ่มค่าใช้จ่ายอุดหนุนรายหัวตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าม.ปลายแล้วก็ปวช.ในสถานศึกษาของรัฐและเอกชนทั้งในระบบและก็นอกระบบโดยปรับต่อเนื่อง สี่ ปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยจะครอบคลุมค่าจัดการเรียนการสอนเช่นสื่อวัสดุการสอนค่าน้ำค่าไฟโดยปีสุดท้ายจะเพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงร้อยละยี่สิบ อีกทั้งค่าจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเช่นกิจกรรมวิชาการทัศนศึกษาปีสุดท้ายเพิ่มเติมขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกร้อยละสามสิบ รวมทั้งค่าอุปกรณ์การเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละสิบห้า ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็ยังคงที่ในปีต่อๆไปสำหรับค่าเครื่องแบบนักเรียนเพิ่มให้ครบหนึ่งชุดแล้วก็เพิ่มเติมอีกหนึ่งชุดหากผู้ปกครองถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนักเรียนกว่า สิบเอ็ด กว่าล้านคนเลยทีเดียวพร้อมกันนี้นะคะยังมีการปรับเพิ่มค่าอาหารกลางวันจัดสรรมื้อคุณภาพส่งตรงจากกระทรวงศึกษาธิการก็จะช่วยเพิ่มความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำการเพิ่มมื้ออาหารคุณภาพให้กับเด็กไทยในครั้งนี้ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้น สามพันห้าร้อย ล้านบาทเพื่อให้นักเรียนในชั้นเด็กเล็กจนถึงป หก ทุกสังกัดได้ทานอาหารครบห้าหมู่โดยปรับตามขนาดของโรงเรียนค่ะ